วันนี้เนี่ยคุณหมอก็ตื่นตัวเรื่องพวกนี้มาก แล้วก็ถ้าเกิดแนวทางการรักษานะเราไม่ได้โฟกัสที่จะใช้ยาอย่างเดียวในการที่จะทำให้คนไข้ดีขึ้น แต่ว่าเราฟื้นฟูนะสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ก็น่าจะตกอยู่กับคนไข้นะครับที่เขาไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องกินยาไปตลอดชีวิตใช้การฟื้นฟูแทนที่จะพึ่งยานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย เทรนด์ในเรื่องของ โลกออนไลน์ใช่ไหมครับเทรนด์ในเรื่องของมือถือเนี่ยไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่นะครับเปิดรูปมาหลายๆคนก็คงจะเริ่มแบบซีดๆอยากกินนะชานมไข่มุกนะอันนี้เป็นข้อมูลที่พี่ซีมีโอกาสแชร์ให้น้องๆหลายคนฟังก็คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้แย่ถูกไหมนายกอย่างงู้นอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆธุรกิจเติบโตมากนะครับแม้กระทั่งชานมไข่มุกนะอันนี้ขอยืมข้อมูลมาจากลงทุนแมนนะครับก็ปี 60 นะมีชานมไข่มุกยี่ห้อหนึ่งยอดขาย 62 ล้านนะภายในปีเดียวนะปี 61 ยอดขายเขาพุ่งขึ้นมาเป็น 300 กว่าล้านนะจาก 60 กว่าล้านขึ้นมาเป็น 300 กว่าล้านแสดงว่าเขาขายได้ ธุรกิจเขาเติบโต 5 เท่าภายในเวลา 1 ปีนะครับเหตุผลเป็นเพราะอะไรพี่ซีว่าส่วนหนึ่งคือไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่นะครับอะไรที่อร่อยอะไรที่มันน่ากินแล้วก็บวกกับพลังของมือถือเราในนี้ใครเคยซื้อชานมไข่มุกมากินบ้างยกมือหน่อยนะเชื่อว่าหลายๆคนในนี้เนี่ยน่าจะลองสังเกตตัวเองเนอะเวลาเราซื้อมาเดี๋ยวนี้แก้วเท่าไหร่ชานมไข่มุกก็ต้องมีสัก50 60นะบางยี่ห้ออาจจะแก้วหนึ่งเกือบร้อยถามจริงเวลาเราซื้อชานมไข่มุกมาแก้วหนึ่งอ่ะซื้อปุ๊บดูดปั๊บกินหมดทิ้งเลยหรือเปล่าครับ ไม่เราซื้อมาปุ๊บยังไม่กินด้วยนะทำอะไรก่อน เซลฟี่ก่อนถูกไหมโพสต์ใน Facebook ก่อนโพสต์ใน Instagram ก่อนนะคำถามคือทุกรูปที่เราโพสต์ทุกวิดีโอที่เราโพสต์เพื่อนใน Facebook เรามีไหมเรามีเพื่อนใน Facebook ไหมครับเรามีเพื่อนใน Instagram ไหมหรือว่าเราสมัคร Instagram แล้วก็ไลค์เองเม้นเอง direct เองคงไม่ใช่เนอะถูกไหมเรามีเพื่อนใน Instagram เป็นร้อยเรามีเพื่อนใน Facebook เป็นร้อยแล้วก็ทุกคนเห็นไอชานมไข่มุกในโพสต์ของเราเห็นวิดีโอชานมไข่มุกในโพสต์ของเราขนาดเราเห็นคนอื่นเรายังซีดเลยแล้วถ้าคนอื่นเห็นเราคิดว่าเขาจะซีดตามเราไหมครับ แล้วเนี่ยคือเหตุผลว่าไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่ที่ enjoy life มากขึ้นนะครับบวกกับพลังของมือถือบวกกับพลังของโลกออนไลน์เลยทำให้วันนี้ครับ แม้กระทั่งชานมไข่มุกที่ทุกคนรู้ว่ามีแต่น้ำตาลมีแต่สิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับร่างกายแต่ยอดขายเขายังเติบโตได้ตั้ง 5 เท่า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้วันนี้ครับด้วยไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่บวกกับพลังของมือถือเลยทำให้คนในยุคใหม่นะยุคของพวกเราวันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเด็กไม่เกี่ยวว่าเป็นผู้ใหญ่พี่ตีว่าคนที่อยู่ในยุคใหม่ยุคที่พวกเราเล่นมือถือกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเรามีปัญหาสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆสังเกตพี่ตูนไหมครับนะเขามาเล่นคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ยเขาผอมลงเรื่อยๆเพราะอะไรวิ่งขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นเหนือลงใต้หาเงินมาช่วยโรงพยาบาลคนมีปัญหาสุขภาพมากขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนสมัยใหม่แล้วก็บวกกับพลังของโลกออนไลน์พลังของการสื่อสารพลังของการแชร์พลังของการโพสต์นึกภาพออกใช่ไหมครับนะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ครับ ใน การประชุมหมอ anti aging ในเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย topic ที่เราคุยมากที่สุดเป็นหนึ่งใน topic ที่เราคุยมาหลายปีแล้วแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับที่จะ discuss กันว่าทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาโดยที่ไม่ได้รอให้คนไข้ป่วยนะแล้วก็มาใช้ยารักษาแบบที่เราเรียนกันมา 20 ปี 30 ปี 40 ปีเรามีวิธีการอื่นไหมที่จะทำให้ คนสามารถที่จะลดการใช้ยาให้ได้มากที่สุด คนไข้สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายให้ได้มากที่สุดนะ